大家好สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องปล่อยจอยติดจอ
大家好สวัสดีครับ ปล่อยจอยติดจอ
ก็มาตอนกับเรื่องมหาศึกล้างพิภพ EP ที่ 79 80 EP ที่แล้วนะก็จบลงด้วยที่ตัวเขาทองเรียกพรรคพวกสัตว์ประหลาดขึ้นมาจากทะเล
มหาศึกล้างพิภพ 79 80 โพนทะเลมาเลยค่ะจักรพรรดิโอ้
เออ เออเรียกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่ขึ้นมาส่วนมากอ่ะมันเป็นแบบจักรพรรดิทั้งนั้นเลยอ่ะเออ
ย ชัวร์ 12 11ไม่รู้แต่ว่าที่มา
อืม
ที่ฐานทัพเจียนหนางคือ 6ตัวค่ะ
อืม ใช่เออแต่ที่ชอบมากเลยก็คือสัตว์ประหลาดแต่ละตัวคือแบบแปลกๆแล้วเราไม่เคยเจอทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นแบบแมงกะพรุนอย่างเงี้ยเต่า
แมงกะพรุนอ่ะเต่า เหมือนเคยเห็นนิดนิดนึง
เต่าเคยเห็นแล้วก็มีปลาวาฬ
นี่
ปลาวาฬขึ้นมาแต่อยากรู้เหมือนกันนะปลาวาฬจะขึ้นบกเหนียว
เออ
แมงกะพรุนอีก
แต่เห็นขึ้นมานะแต่
เออ
มันยังไงนะ
มันจะขึ้นยังไง landing ยังไง
แต่มีพวกงูที่มันสามารถอยู่บนบกได้อยู่ก็เลยแบบเดี๋ยวรอดูซิ
เออ งู งูก็อันเนี้ยรู้อยู่ว่าเออขึ้นได้แหละแต่เต่าไม่ใช่เต่าปลาวาฬกับแมงกะพรุนเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นมายังไงเออ
หรือจะ ใช้เนี่ยในน้ำเลยทำลายเรืออ่ะ
เอออย่างนั้นหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูกันเลยค่ะ เนาะ รัวครับเร็วๆรัว เรียกรัวเลยปะ
<laughs> แล้วถ่ายทอดสดเวอร์
นี่ไงให้ความหวังไง
อืม
ตอนนี้หมดหวังกันหมดแล้ว อุ๊ย เพื่อนน้อง
อืม
ไม่ยิ้มเลยเหรอ <laughs> เพื่อนอุตส่าห์มา
เราแบบระทึกไง
ตั้งแต่ครั้งนั้นน้องก็ไม่เคยสู้กับจักรพรรดิเลย
อืม อืม
หวานปะ
อืม
ไม่ใช่ละ
ปลาหมึกหรือแมงกะพรุน อืมแมงกะพรุน
ยิว
แมงกะพรุนวะแมงกะพรุน
นี่แหละ หวานพ่นน้ำ
อืม อืม
นะ
อืม
เฮ้ย เอ้าเป็นคนเป็น
แมงกะพรุน อ๋อมันเป็นคนเหรอ อืม
อะไร
เหมือนคนอ่ะ
เหมือนยากเลยครับ
แต่สวยนะตัวเนี้ย
สวย
อืม
ว้าย
อืม
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
คน
โหดนะ
อืม อืม
เต่าเหมือนเต่าไอเนี่ยในปรมาจารย์ลัทธิมารนะ
เต่าหูลูเต่าหูลู
อืม
เต่าหูลู เฮ้ย
โอ้โห
เอาเลยค่ะทีเดียวเลยจบพี่เชื่อแบบนั้น
และ และพวกนี้คือมาลุม
เออ อุ๊ย เอา อะไรดูสิ
ปลาวาฬเขามันก็ทองทองอยู่นะ
วานเขาทอง
อืม อือหือ
จะไม่โดนกันเองใช่ไหม
เออ
ฆ่าพวกมันได้ตัวหนึ่งก็ช่วยเพื่อนร่วมชาติได้นับไม่ถ้วน เพราะงั้น ก็ตายให้หมดไปเลย
ถูก
อืม อืม
เฮ้ยเย้ย ก็
ถ้าหลัวเฟิงมีอะไรนะเศษอุกกาบาตตรงนั้นอะ
อืมที่มันหนักๆอ่ะ
เออ
ใช้ว่าตัวไหม แต่น้องเหมือนใช้ไม่เต็มที่
ยังไม่ได้ใช้เลยอะ เออ บอกว่าปลาวาฬคือแบบ
วานน่าสงสารสุดละ
เออ
ดูรันทดยังไงไม่รู้
เย้ย
ทำอะไรไม่ได้เลยปลาวาฬ
เฮ้ย
สมบัติอย่างที่สี่คืออาวุธพลังจิต วงล้อดาบโค้ง
อืม
อุ้ยให้เอามาใช้
อื
ว้าว
ม เอ้ยไม่โหดมากเลยอันเนี้ย
โอ้ my gosh
แล้วถ่ายทอดสดด้วยแล้วคนอื่นก็จะเห็นว่าหลัวเฟิงใช้อาวุธอะไรบ้าง
นี่ดูสิ
โป๊ะไหม
นิดนึง
อืม
โอ้ ตายค่ะตัวแรก
เฮ้ย
เอาอย่าให้หนีนะ
หนีหนีหนี อืมหนีหนีหนี
ระวัง อีวานก็มาช่วย
อืม
อุ้ยเลิศ
อุ้ยขาแข้ง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เออแต่ตัวเนี้ย ตัวมันเป็นบุญน่ะ
ง่ายอยู่แล้ว
เออ เนี่ยไม่ใช่
แต่
อันนี้พิษหรือเปล่า
เออ เฮ้ย
อืม
จงดูแลตัวเองให้ดีๆ สู้ๆ
นี
พลตรีหลั่ว
สู้
อืม
สู้สู้ๆนะคะนี่ก็พูดแบบนี้
สู้
สู้ๆนะหลัว
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
พลังอันนี้ไง แรงโน้มถ่วงเกี่ยวปะ
อืม
มันจะเกี่ยว
อันนี้เต่า หนูเพิ่งเข้าปากไปทะลวงมาแต่ละตัว
โอ้โหโคตรจะเลิศ อุ้ย
อุ้ย
พลังจิต นี่ คือเต่าอ่ะถ้าทำลายกระดองมันอ่ะก็จบ
เอออ้า
อุ้ย
ทำลายตา
<laughs> เราก็เหมือนเขาปะ
นางคุงอืม นางคุง
ฮะทำได้เลยเหรอ
นางคุงนางคุง ไปไปเป็นซาซิมิ
นี่ค่ะเจอกันหน่อยค่ะเรือเสียนเมกับหนวดหล่อน
<laughs> ไปเป็นซาซิมิเว้ย
อุ้ย ตายหรอไม่มันจะหนีเปล่า
มันน่าจะหนีขาขาดเฉย
โอ้
เฮ้ย
แล้วหลัวคงจัดการคนเดียวกี่ตัวเนี่ย
ๆอืม
เออไม่ธรรมดา
เทพเกิน คนอื่นน่าจะเห็นอาวุธหลวงเฟิงแล้วมั้งเนี่ยเอาพันกันเฉย
เอา อะไร
พันกันเฉย <laughs> มันจะคิดไงแกอย่ามาพันฉันสิ
โอ้ย
อืมว้า
อุ้ย
เอ้ยหลัวเฟิงโหดมากเลยอะ
โอ้ my gosh
เฮ้ย
สมแล้วค่ะ
อืมโอ้
สมแล้วกับที่ฝึกมากับตัว
ย
E นะคะ
อืม
นักอ่านจิตระดับอมตะ
อืม
นี่ เอาดิ
ไหนอ่ะ นี่
เฮ้ย
หลบฉัน
อาวุธนี้
โอ้ นี่ไม่ยอม
วงล้อดาบโค้งกับกระสวยเป็นอาวุธพลังจิต ถึงจะบอกว่าใส่พลังจิตก็ขับเคลื่อนได้ แต่ถ้าจะให้มันแสดงพลังที่แท้จริงนายต้องรวมพลังจิตมหาศาลขับเคลื่อนใบมีดรูปโค้งบนนั้น เมื่อใบมีดหมุนเร็วสุดจะเกิดพลังงานขนาดยักษ์ เมื่อยิงออกไป
อุ้ย
วงโคจรหมุนเร็วไม่นิ่ง พลังมหาศาล
อืมมาแล้ว
อืม
เฮ้ย
ทีเดียว ครั้งเดียวจบ
โอ้ยมันจับ
โอ้ย อุ้ย เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โหดมาก
โอ้ my gosh อาจารย์หงรู้ปะเนี่ย
น่ะนะไอ้มีดอันเนี้ยขนาดภูเขายังตัดได้แต่ทำอะไรไอ้ตัวนั้นไม่ได้อะ เขาทอง
ใช่เขาทองระดับนู้นเลย
อุ้ยน่ากลัวมากอะ
งงสิ ช็อกดิ
มันน่ากลัวเกิน
จะดีใจ <laughs> งงอยู่เลยช็อกอยู่
<laughs> จะดีใจหรืออะไรดี แล้วหลัวเฟิงยังอุ้มปลาวาฬอยู่เหรอ
มันเอาไปลงไปน้ำแล้วนะ
อืมทำไมฉันฟินกว่าฉีชินมองอีกอ่ะ
<laughs> ถูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ฟินคนนี้เลย กับคนนี้
อืม
เขาคู่กันว้ายเขาจีบกันแน่เลย
เออ อืม
มาค่ะมาค่ะระวังค่ะ
อย่าฟ้าว่าเขาทำเป็นไม่ชอบนักการจีบสุดท้ายก็
อืม <laughs>
<laughs> ถึงจะบอกว่าเป็นพันธมิตรกันก็เถอะ
อืมโอ้ยไหวไหม
โอ้ย
วิดีโอเกี่ยวกับสัตว์ยักษ์เขาทองก่อนหน้านี้ตอกย้ำความสิ้นหวัง
อื
อุ้ย
ตอนนี้หนุ่มสาวชาวจีน
ม
ล้วนหวังที่จะมีชัยชนะสักครั้ง
อืม
ในที่สุด ผู้คนก็ได้เห็นแสงแห่งความหวังอันน้อยนิดนั้นแล้ว
เขตทหารกลางใต้วิกฤตผู้อาวุโสเหยาเวยอู่เร่งไปสนับส้นุนแล้วเขตตะวันตกเฉียงใต้วิกฤตผู้อาวุโสจูซีเร่งไปสนับสนุนแล้ว
โอ
แผ่นดินบ้านเกิด
แล้วเขตนี้ล่ะ
ไฟสงครามโหม
อืม
นี่
หลัวเฟิงแข็งแกร่งแต่ยังไงเขาก็เป็นมนุษย์จะสู้ศึกสองที่พร้อมกันไม่ได้ แต่ชัยชนะครั้งนี้ทำให้นักสู้เหนือเทพสงครามมีกำลังใจเลือดเดือดฮึกเหิมพากันมุ่งหน้าสู่สมรภูมิ
นั่นน่ะสิ
อุ้ยคนนี้เทพมาก
อืม
อันดับการสังหารเตรีพาติ 45
ไหนมีการจัดอันดับ
เอาดีมันเป็นการแข่งไปเลย
ยังมีอารมณ์จัดอันดับ
ให้จบไปเลย โอ้
โซโคลอฟ7
อืม
อ่ะคนนี้อ่ะ
อีสเทอร์9
นี่
อืม
เฮนเดอร์สัน11
มาเหมือนนะ
อืม
หลัวเฟิง
เราเฟิง
27
กี่ตัว เป็นร้อย
ถึงปะวะ
ถึงไหม
หลัวเฟิง
หมูเฟิง
โอ้ยคือง่ายแล้วว่ะตัวเนี้ย
ถึงร้อยไหมถึงร้อยไหม
หลัวเฟิง
อาจารย์หงกับเทพสายฟ้า
โอ้ยไม่คือ
หลัวเฟิง
อุ้ย
อย่า
37
ไป
เจ็ดโถเอ้ยนึกว่าจะถึงร้อย
เกือบ เกือบแล้วฉันไทยไป 27
เกือบถูกหวยผิดไปตัวเดียว คือตัวอะไรอ่ะเนี่ย
คราเคนปะ
ปลาหมึก มันคือคาเคน
แต่
ไม่หรือว่าเพนกระพุน โอ้
คราเคนก็ดูซ้ำๆอ่ะมันเคยจัดการแล้วไม่ใช่
ย แต่มันก็เก่งอยู่นะ
อันนี้อาจจะเป็นตัวจริงก็ได้
ขนาด ตอนนั้นอาจารย์หงกว่าจะทำได้
เออ ฮะ
โอ้ย
อืม
ทำไมเดี๋ยวนี้สัตว์ประหลาดมีเขาทองทองกันหมด
อันนี้นานเลยตั้งแต่รุ่นนู้นเลย โอ้ยแล้วยิง
จริงๆนี่ขัดใจเรื่องแบบยิงปืนมากเลยอะฉันรู้อยู่แล้วมันแบบมันแทบไม่ช่วยอะไร
เอออาจจะต้องใช้เลเซอร์เลเซอร์ อุ้ยเหมือน โดนตัดไปแล้วหนึ่ง
ว้าย ปู แบบมา
มีปู
ปูใหญ่ตัวใหญ่เท่าเรือ
นี่แหละตัวของจริง
อืม
แจ้งเตือน ฐานทัพเมืองเกียวโตแจ้งเตือนระดับภัยพิบัติ
จักรพรรดิปลาหมึก ขึ้นมาแล้ว
จักรพรรดิปลาหมึกตึงสุดหรอ
เชิญอาจารย์ผมกับเทพสายฟ้าเรา
จดกาว
สำนักงานใหญ่ขีดสุด แจ้งเตือน
มาช่วยดูทางนี้ที
ฐานทัพเมืองจิงตูแจ้งเตือนระดับภัยพิบัติ
จักรพรรดิปลาหมึก ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วจ้ะ
ว่าไงนะเชิญอาจารย์ผมกับเทพสายฟ้าเรา
อ่ะเราจะได้เห็นแล้วเขาทำอะไรอยู่
คือเรารอมาตลอดแล้วสองคนนี้ ทำอะไรกันอ่ะ ฝึกวิชา
หัวหน้าใหญ่กับเทพสายฟ้าอยู่ในช่วงสำคัญในการเก็บตัวฝึก
ทำไมหัวหน้าใหญ่ถึงกักตนล่ะ
อะไรนะ
ทำไมหัวหน้าใหญ่ถึงเก็บตน
เออนี่โดนด่าละทุกคนตกงงหมด
ตอนที่สัตว์ยักษ์เขาทองบุก เคยบินผ่านฐานทัพเมืองหงหนิงเข้าตีสำนักงานใหญ่หวังฆ่าหัวหน้าใหญ่กับเทพสายฟ้า ยานขนส่งอันตรดาราแข็งแกร่งทนทาน
ทำอะไรไม่ได้
สัตว์ยักษ์เขาทองระดับดาวฤกษ์ขั้นหนึ่งไม่อาจทำลายได้ จะกลืนก็กลืนไม่ได้หัวหน้าใหญ่กับเทพสายฟ้าจึงกักตนในนั้นหาทางบรรลุขั้นเพื่อเตรียมรับมือกับมัน
อุ้ย
โอ้ย
ต้องใช้เวลามากนั่นแหละ
รอโหล
แย่แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเร็วมากนักสู้เขตพื้นที่อื่นถูกสัตว์ประหลาดรั้งเอาไว้ มาดักไม่ทันแน่ๆสามผู้พิทักษ์ร่วมกันต่อต้านสุดกำลัง แต่ศักยภาพก็ยังห่างชั้นกันมากทำให้บาดเจ็บ สู้ต่อไปไม่ไหว
ปิงซาน
ปิงซาน
มันปิงซานอยู่แล้ว
ที่ถูกหัวหน้าใหญ่ฆ่าได้ครั้งเดียวก็คือสัตว์ประหลาดหนวด ตอนนี้หัวหน้าไม่อยู่ มีแต่ชาวบ้านตาดำๆที่อยู่เบื้องหลัง ต้องมีคนไปขวางมันไว้
ว่าหนูเฟิง
ปิงซานเจ็บหนักเยอะตลอดเลย
ไปเองไปเอง นี่ คุณมีผมอยู่
ใช่เราเพิ่ง เพราะหัวหน้าใหญ่เคยจัดการตัวนี้ไปแล้วครั้ง
ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่มันคล้ายๆกัน
แต่อีนั่นเทียบไม่ได้
หลังจากศึกเกาะหมอกศักยภาพของหลัวเฟิงเทียบเท่ากับเฮเดอร์สัน ตอนนี้เป็นรองแค่อาจารย์หงกับเทพสายฟ้า หลัวเฟิง เขา จะทำสำเร็จ
คุณรู้จริงเหรอว่าเขาระดับไหน ฉันว่าเขามากกว่าอหง
เราก็คิดว่าน่าจะมากกว่าแล้วเนี่ย
ก็อหงลำดับ
อาจารย์หงอันดับหนึ่งไง
ไม่ดาวเคราะห์เขา
เลิก
เลิกหรือยังนี่แหละกำลังจะขึ้นเรื่องเปล่า
หนูเป็นดาวเคราะห์ขั้น กลางปะ
เหมือนเขาพูดว่าอหงอ่ะทุกอันนี้ของเราหรือว่าสัตว์
นี่มันฮิวตัวเองได้ด้วย
แข็งแกร่งมาก
ความเร็วของหลัวเฟิงเป็น 16.5 เท่าของความเร็วเสียงงั้นเหรอ จักรพรรดิปลาหมึกจะมีหมึกพิษและพลังการรัด แต่เพราะขนาดตัวอันมหึมา ไม่เป็นจุดบอดในการรับมือทางด้านหลังของมัน ด้วยความเร็วของหลัวเฟิง อาจหาช่องโหว่ของมันได้
หลัวเฟิงรวบรวมพลังจิตใจทั้งหมดไว้ที่วงล้อดาบโค้งเทสภาพที่สองที่มีพลังอานุภาพมากขึ้น
อุ้ย ขอบคุณนะป้าประธาน ช่วยบ้าง เนาะ สอนกันบ้างค่ะ ว้ายมันทำเป็นกรง อันนี้เริ่มเหมือนของเทพสายฟ้าแล้วนะ ให้สมกับที่เรียนวิชาจริงสิ
ใหม่เวอร์
ได้ยินว่า แกกลัวหัวหน้าใหญ่กับเทพสายฟ้า
อุ้ย
หรือว่า แกไม่เกรงกลัวฉัน
อุ้ย
เฮ้ย
แก อุ้ย
สำเร็จแล้ว วงล้อโจมตีเต็มกำลังทะลุผ่านการป้องกันของมัน
จุดอ่อนเลย
แต่หัวของมันยังไม่ปะทุ
โหยังไม่ทะลุอ่ะ
อ๋อพิษออกมาก่อน ยังไงล่ะ ได้อยู่แล้ว ไม่โดนอยู่แล้วจ้ะ
แย่แล้ว
คนอื่นล่ะ แม่พิษมันลงทะเลอ่ะ ไม่พิษอะไรแรงค่ะเนี่ย
อุ้ย
วงล้อดาบโค้งคมมากแต่พลังโจมตีไม่พอ
ไปอีกไปอีกไปอีก ถูก นี่ คูณสองไปเลยพลัง
เย้
โอ้ย มันก็ไม่ไหวแล้ว
จริงสิ สวัสดิ์พลังขอพลังโจมตีดูเดือดมาก เฮ้ย
ว้าย งงแน่ค่ะโอ้โห พลาดมาก
เออ
มาไม่ทันหรอก โอ้
ตายเลยอุ้ย น่ากลัวมาก
เลิศ
สองอาวุธเทพประสานโจมตี อานุภาพแข็งแกร่งขนาดนี้เชียว
อ๋อจากที่เคยฟันมาก็อันนี้หมดเลย
รายงานล่าสุดจักรพรรดิปลาหมึกถูกหลัวเฟิงสังหารแล้ว
เอ้า
อือ
ยัง
เจ้าหลัว
หือ
รายงานอีก
เฟิง สมกับเป็นอัจฉริยะนักอ่านจิตของโลก ศักยภาพเพิ่มขึ้นเร็วขนาดนี้ ศักยภาพของเขาตอนนี้ คือนักอ่านจิตอันดับหนึ่งของโลกอย่างไม่ต้องสงสัย เทียบกับน้องรอง น่าจะไม่ห่างกันเท่าไหร่ ในโลกมีอัจฉริยะเช่นนี้ ถ้าฉันต้องตายในศึกนี้ ก็สบายใจแล้ว
โอเค
โอ้ยอาจารย์หงอย่าพูดเป็นลาง
อุ้ยบรรลุก่อน ก็อาจจะเข้าถึงศาสตร์ได้เร็วกว่าเพราะว่าเขาดูอันนี้
อืม เอ๊ะเขาเป็นพลังจิตมืดเหมือนกันเปล่า ว้าว
ไม่ใช่เปล่า
คือชอบพลังคนเนี้ยมันสวยมากเลยอ่ะ ว้าย
อืม ยังไงซีคุณ
หล่อ
อุ้ย
อู้
พี่หง ความสมดุลของมนุษย์กับสวรรค์ในตำราโยคะ
นี่เห็นไหมล่ะ
อืม
พลังกายมนุษย์มาเต็มในการต่อสู้ของจีน
ว่าละชีต้องรู้
สิ่งที่เหนือกว่านั้น คือผมเข้าสู่พื้นที่นั้นแล้ว
นี่
ยินดีด้วย
พี่จะสู้กับเจ้าเขาทองคนเดียวเหรอ เราเป็นพี่น้องฝ่าอันตรายกันมานาน และครั้งนี้ ผมไม่อนุญาตให้พี่ไปคนเดียว
อืม
นี่
ได้
อาจจะบรรลุแล้ว
ไปด้วยกัน
อืม
ถ้าแบบนี้ ก็อาจ
อืมอยากรู้ระดับเลยอ่ะ นะคือว่าเฟิงเก็บเรียบอ่ะ
คนเดียวครับนี่
ปล่อยน้ำยาหมายเลข12ครับ
อืมฆ่ามันเลย
อืม ไม่ให้ขึ้นมาได้เพราะมาจากทะเลแต่
ก็ให้มันเป็นแบบเป็นเออมันผิดไปเลย
มลภาวะ
อืม
ก็ต้องทำก่อน
อืมไม่งั้นก็ตาย กิน
โอ้
ช่วงนี้ก็กินผักกันไปก่อนอย่าเพิ่งกินปลา
<laughs> อาหารทะเล ไม่เป็นไรเลี้ยงบ่อปิดแล้ว ไปกินปลาบ่อน้ำจืด
เอ้า
สถานการณ์เป็นยังไง
ตามแผนการของเรา เมื่อสัตว์ประหลาดแห่กันมาเต็มน่านน้ำเราจะทิ้งสารพิษลงไปใส่พวกมัน หนึ่งคือให้มันถูกพิษตายมากที่สุดสอง คือให้ซากของพวกมันอุดตันเส้นทางน้ำ
เป็นแผนเหรอ
จากการโจมตีของสัตว์ประหลาด อเมริกาใต้เสียหายหนักสุด ในเวลาครึ่งวัน เมืองทั้ง6ของยุโรปจะปฏิบัติการเต็มรูปแบบกับสัตว์ประหลาดน้ำ เมืองเจียงหนานก็จะเผชิญหน้า กับความตายในอีก2 ชั่วโมง
อ่า
เราไม่กลัวสัตว์พวกนั้น ต่อให้เป็นสัตว์จักรพรรดิก็ไม่กลัว
เยอะมากเลย
พวกเราชาวมนุษย์สร้างความแข็งแกร่งปรับปรุงฐานทัพเมืองมาตลอด ต่อให้พวกมันจะดุร้ายแค่ไหน เราก็ไม่มีวันสูญสลาย แต่สิ่งที่ทำให้เราหวาดหวั่นคือสัตว์ยักษ์เขาทองตัวนั้น เมื่อมันฟื้นตัวเต็มที่ ก็คงไม่มีใครหรือฐานทัพเมืองไหนที่จะหยุดมันได้
ถึงจะฆ่าระดับจักรพรรดิได้ตัวหนึ่ง มันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแค่ไหน ในหมู่พวกมันตัวที่ทำให้หวาดหวั่น ก็คือสัตว์ยักษ์เขาทอง พระประธา ซ่อมอาวุธไปถึงไหนแล้ว
ซ่อมผู้พิทักษ์เงินเสร็จแล้วปืนเลเซอร์เหลืออีกนิด
อืม
เมื่อวานตอนเช้า
อืม
เจ้าเขาทองลงไปกบดานใต้ทะเล ไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหน
มีอะไรเกาะสเวน
สัตว์ยักษ์เขาทองกำลังบินขึ้นเหนือน่านน้ำเกาะสเวนใกล้แอนตาร์กติกา
ได้ยินเสียงหรือปะตอนแรกเออ
สมิธ ใช่
คิดว่าเกาะเสม็ด
อืมอืม อืม เอา เดินเท้าเวอร์
อืมเต่า
เลิศอ่ะ
กองทัพเรือยุโรป
เจ้าสัตว์ยักษ์เขาทอง มันโผล่มาแล้ว พระประธาปืนเลเซอร์ยังไม่เสร็จเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
เร็ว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 
สภาพ อีกนิดอีกนิด
เดี๋ยวนะต้องรอให้อาจารย์หงกับพี่สายฟ้าออกมาโชว์หน่อย
เออต้องมาแล้วนะ
ให้ซีนหน่อย
อุตส่าห์บรรลุแล้ว
เออ
จับมือกันสามคนไง
มันมาแล้ว
เทพสายฟ้า ชัวร์
หรอไม่ใช่ตัวนั้น
มีว่าแต่เรา
มันคือเขาทองปะ
เอา แล้วก็เรียกสายฟ้าได้
อ๋อ มันมาแล้วจ้ะ
เออ อุ้ย
ยังไม่หายดีเลย
อืมน่ากลัว
อืม
อ๋อดูดกลืนเพื่อไปอันนี้เปล่า
อืม หิวหิวหิว อ๋อมันดูดกลืนพวกเหล็กพวกอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมด โอ้ คือจะโดนสลาย
แต่ถ้ามันดูดกลืนครั้งหนึ่งมันก็โตครั้งหนึ่ง
โตแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็ว
นี่ไงมันหิว
มากขึ้น
มัน
Oh my god เหมือนเอาไปซ่อมแซมร่างกายของมัน
ฟื้นแล้ว อืม มีอะไรกินเหล็กเพื่อซ่อมแซมธาตุเหล็ก อืมอร่อยด้วย
เพียบ เอ้ย
มันทองมากกว่าเดิมอีกอะ EP 2 EP นี้ก็ได้เห็นอาจารย์หงกับเทพสายฟ้าสักทีจากที่ไม่ได้ออกมานานมากแล้วเราก็แบบสงสัยอะว่าเขาแบบ
ไปไหนกันนะ
ไปไหนเออแล้วคือคนก็ออกมาสู้กันแล้วเขาไปหายไปไหนเออ
ทุกคนงงว่าอ๋อพอรู้ว่าเขาเก็บตัวอยู่ก็งงเลยเอ้า
เออแล้วมาเก็บตัวอะไรเวลานี้
เก็บตัวอะไรช่วงนี้แต่นั่นแหละเขาก็บอกให้เราได้รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือมันมาแล้วค่ะเขาทองมันมาแล้วแล้วก็โจมตีฐานทัพ
อืม อืม อืม
แต่ทำไรยานไม่ได้
อืมก็เขาก็เลยหนีเขาไปในยาน
นี่ เขาก็เลยนั่นแหละฝึกตัวอยู่ในยานจนพร้อมรับมือครั้งต่อไปเนี่ยแต่ครั้งเนี้ยน่าจะออกมาละ
อืม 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 ใช่ แต่อันนี้ก็คือยังไม่รู้นะว่าเขาบรรลุอะที่ไอ้ที่บรรลุนะคือขั้นไหน
ระดับไหนกันแน่
เอออย่างเทพสายฟ้ากับเขาบรรลุละแต่จันหงเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าบรรลุหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้มีแบบ มีแสงไม่ได้เหมือนกับเทพสายฟ้าที่ลอยขึ้นไปแล้วแบบเหมือนบรรลุจริงๆอะไรเงี้ยอาจารย์หงนี่ไม่แน่ใจเลยว่าเขาบรรลุจริงไหมอะไรเงี้ยอืม
ไม่ชัวร์ แต่เห็นเหมือนว่ารับตื่นขึ้นมาแล้วก็ พูดคุยนั่นคุยนี่ก่อนแต่ไม่รู้ว่าบรรลุมาก่อนหน้าหรือเปล่านะ
อืม อืมอาจจะบรรลุมาก่อนหน้านั้นแล้วเรานั่งรอเทพสายฟ้าหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบอ่ะพออันนี้บอกก็เขาก็ตื่นมาฟังอ๋อก็คิดนั่นนู่นนี่ไป แล้วก็เหมือนนั่งรอน้องจนกว่าน้องจะฟื้นเพราะน่ารอไปพร้อมกันนั่นแหละโอ้
อืม อืม อาจจะเป็นไปได้เออบางทีมันอาจจะเก็บเอาไว้แล้วให้เราไปว้าวตอนหลังก็ได้นะ เพราะว่าเขาเราก็ต้องได้เห็นเขาอะออกไปสู้กับสัตว์ประหลาดแน่ๆแหละ
อืม
แต่อันนี้แอบคิดเอาไว้นะอันนี้คือแอบคิดเลยนะว่า
อืม
มันน่าจะเป็นแบบนี้ก็คืออาจารย์หงกับเทพสายฟ้าออกไปสู้แล้ว สู้แล้วก็เหมือนกับแบบอาจจะยังสู้ไม่ได้
ไม่ ได้
เต็มที่อะไรเงี้ยอาจจะให้มันบาดเจ็บได้ก็จริงแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นฆ่ามันตาย
เราก็บาดหมายถึงว่าเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน
อืม แล้วเขาก็อาจจะบาดเจ็บด้วย แล้วหลัวเฟิงอ่ะต้องเอาอาวุธ
มาทัน
ที่ได้อ่ะมาช่วยเออไม่งั้นจะเอาอาวุธมาทำไมใช่ไหม
แล้วปาปาถาณตอนที่ต่อสู้ก็ยังทำไม่เสร็จอยู่ดีนะตอนนั้นแล้วนี่ตายไปเลยนะ
อืม ใช่
แล้วน่าจะเสร็จในตอนสุดท้ายจริงๆแล้วก็เอาออกมาทันท่วงทีแล้วก็นั่นแหละ
เออเออเออ ใช่แล้วเพราะ เขาบอกว่าอันนั้นซ่อมเสร็จแล้วนะนักรบอะนักรบเสร็จแล้ว
เอ
เออเพราะนั้นน่าจะได้เอานักรบออกมาช่วยด้วยหรือเปล่าหรือ
อ นี่
หลัวเฟิงจะเก็บเอาไว้คือไม่ได้เอาออกมาใช้แล้วแบบเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่อย่าลืมนะตอนนี้อาจารย์หงเริ่มเหมือนสงสัยแล้วก็คิดนึกคิดแล้วก็ชื่นชมนิดหน่อยแต่ก็ยังสงสัยว่ามันแข็งแกร่งเร็วขนาดนี้เลย
อืม อืม อืม
ได้ยังไงนะ
แต่หลัวเฟิงก็แข็งแกร่งมาก
และเดี๋ยวเห็นอาวุธงงไปอีกแน่นอนนะ
เออเนี่ยเมื่อกี้ก็ยังคิดว่าเอานะถ้าอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเห็นอาวุธของหลัวเฟิงอ่ะเขาจะไม่แบบคือจะไม่โป๊หรอ
เขางงอยู่นะ
เออคือสรุปก็คืออาจารย์หงอะไม่ได้เห็นถ้าเห็นนะอาจจะแบบก็น่าจะงงๆว่าเอ๊ะมาจากไหนไหนจะเครือเสียดเมฆไหนจะอย่างนั้นอย่างนี้ถูกปะ
อืม อืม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  อืมนี่เออ
เออมันต้องมีแบบมีงงกันบ้างแหละว่าเออมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าอยากรับชมเต็มตอนก็ไปรับชมได้ที่ หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปเราเข้าไปรับชมได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าชอบการ
WeTV
reaction ของเราก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย